ครับดูการกินดินของผานครับของค่าย ซี เอ็ม ที ครับมาติดกับเจ้ายันมา เอ เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับพาท่านผู้ชมมาลงนาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูการไถนาของเจ้ายันมาครับเดี๋ยวไปดูรุ่นนะครับครับเจ้าของนาก็จะปลูกข้าวโพดนะครับนาแปลงนี้ครับประมาณสี่ไร่นะครับมาดูครับดูการทำงานของค่ายยันมาบ้างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรุ่นกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับไถเสร็จไปแล้วนะครับนี่ครับหนึ่งแปลง สองแปลงนะครับแป๊บเดียวนะครับครับเจ้าของนาก็ตัดตอซางข้าวออกหมดนะครับแล้วก็เผาครับแบบนี้ก็ไถแบบง่ายๆเลยนะครับก็เป็นแปลงนานะครับท่านผู้ชมนะครับดูตอซางข้าวครับ นะครับมากันแล้วครับท่านผู้ชมดูครับรถไถนาหรือว่ารถแทรกเตอร์ค่ายยันมานะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆเราไปดูรุ่นกันครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับไถที่ดินที่นาเป็นนาแห้งนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ ไม่หวั่นครับ ข้ามคนาไปเลยนะครับโอ้โหครับดูครับท่านผู้ชม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ ครับดูการกินดินครับ สวยๆเลยครับท่านผู้ชม เป็นของค่ายยันมานะครับ ก็ไถเข้าไม่ลึกนะครับเดี๋ยวจะต้องใช้โรตารี่มาตีดินอีกนะครับเพื่อจะปลูกข้าวโพดนะครับ ไถแบบเนียนๆนะครับ ผานหกใบนะครับใบผานพลวนหกใบ นี่ครับแทงมุมไว้เรียบร้อยนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับตัวนี้ ครับดูการกินดินครับ สวยๆเลยนะครับ ดินนาก็จะมีความชื้นอยู่นะครับก็ไถแบบสบายๆเลยนะครับ เป็นของค่ายยันมานะครับท่านผู้ชม ผานพวนหกใบเป็นของค่าย ซี เอ็ม ที นะครับ ซี เอ็ม ที ผานพวนหกใบครับ เอาครับข้ามคณะไปเลยครับ นั่นครับไม่หวั่นครับไม่หวั่น หันมาครับมาแทงมุมครับ เอาแทงมุมไปก่อนครับแทงมุมไปก่อน เอาไปแล้วครับ เอาไปครับ เอาครับแทงอีกมุมนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับเอาแทงมุมไปก่อนนะครับ ผ่านหลังผลของ ซี เอ็ม ที นะครับท่านผู้ชม ครับไถต่อครับไถต่อ มาดูของค่ายยันมาบ้างนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไถไม่ลึกนะครับจะปลูกข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนโรตารี่มาตีดินอีกนะครับ นะครับเจ้าของนายืนคุมอยู่นะครับ ดูเชิงข้างนอกครับ ไปแบบเนียนๆครับ พื้นที่นาก็เป็นดินทรายนะครับ ใช้โรตารี่ตีนี้ไม่ยากนะครับ เอากลับมาแล้วครับ ค่ายยันมาในฐานล้อจะกว้างนะครับล้อหลังนะครับ ความกว้างของล้อหลังนี่กว้างนะครับ ล้อหน้าล้อหลังกว้างมากครับ กินดินแบบสวยๆเลยนะครับ ขับข้ามคันนาไปเลยนะครับ คันนาเตี้ยๆแบบนี้ครับข้ามไปเลยครับง่ายต่อการไถนะครับ คันนาตรงๆกันแบบนี้นะครับ คนไถก็สบายแล้วครับครับง่ายๆครับ เอา แทงมุมครับแทงมุม เอาครับแทงมุมไปก่อนครับ ครับแทงอีกมุมหนึ่งนะครับ ถอยไปถอยไปครับถอยไป ฐานล้อกว้างมากครับ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ เอาครับวางผานครับ ครับลุยต่อครับลุยต่อ นี่ครับดูการกินดินของผานครับ ของค่าย ซี เอ็ม ที ครับ มาติดกับเจ้ายันมา เอ เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ครับท่านผู้ชม ลงตัวมากๆเลยนะครับ เอาลากกันไปแบบยาวๆเลยนะครับ เอาแบบข้ามคันนาไปเลยนะครับคันนาเตี้ยๆครับข้ามไปเลยนะครับ ขับไปแบบเนียนๆครับท่านผู้ชมไถแบบง่ายๆเลยนะครับ พื้นที่นาแปลงนี้ก็เป็นดินทรายนะครับยังมีความชื้นอยู่นะครับเอาขึ้นคันนาไปแล้วครับเอานั่นครับ ข้ามคันนาไปเลย วางกันแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับวางไปเลย เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนโรตารี่ มาตีดินอีกครับ หลังจากไถเสร็จนะครับ ตีดินตอนชื้นๆแบบนี้แหละครับจะตีง่ายๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นดินทรายแบบนี้ครับง่ายๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดู รถไถนาค่ายยันมา เป็นรุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ติดผานพวน ซี เอ็ม ที หกใบ นะครับ มาไถที่นา เจ้าของนาจะปลูกข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวไถเสร็จก็จะนำโรตารี่มาตีดินอีกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ